ตอนนี้เจ็ดโมงพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่มองไม่ค่อยเห็นหมอกเยอะ ตอนนี้พระอาทิตย์ถึงนู่นแล้ว อากาศเย็นพระอาทิตย์ถึงนู่นแล้วพี่ ไม่รู้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ มองไม่เห็นมันมืด เดี๋ยวไปดูทะเลหมอกข้างหลัง ฟ้าเปิดแล้วพี่ อันนี้จะเป็นฝั่งพระอาทิตย์ตกแต่เมื่อวานขึ้นมาแล้วไม่เห็นอะไรเลย วิวเขาสุดลูกหูลูกตา ฝนจะตกอีกแล้ว มืดตึ๊บเลย เมฆฝนมาแล้ว ไป กินข้าวดีกว่า มันลุกเลยแล้วมั้ง เก็บของเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนลงกัน ครับ
นี่ฮออยู่นี่
เก็บภาพก่อนกลับ ไปเดี๋ยวเดินไป
มองฟ้า
ลงไปดู จุดฮอตก
เดี๋ยวมึงถ่ายกูอย่างนี้
โอเคกลับแล้วไปแล้วนะดอยจง เดี๋ยวให้ดูวิวหน่อย
นึกว่าอยากได้ประมาณเนี้ยแต่ไม่ต้องใกล้มากอะ
ในกล้องมันฟุ้งมองไม่เห็นเลยว่ะ
ประมาณมึงอะแต่ไม่ไม่ต้องใกล้มาก ประมาณสักเนี้ย
ตรงนี้มันก็มีหมอก
ท่อนนี้ท่อนนี้
แป๊บนึงพี่โทษที
เออเออ คูณสามมาใช่ไหม
ไปขากลับเราจะลงอีกทางหนึ่ง
โอเค
ไปทางจุดฮอตก กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะเดินลง อันนี้เป็นจุดกระเป๋าขยะ ลืมพาไปดูห้องน้ำเลย ห้องน้ำมีสองห้องเป็นส้วมห้องหนึ่ง และอีกห้องก็เป็นห้องอาบน้ำ ส่วนผู้ชายถ้าใครไม่อยากต่อคิวก็ มีที่อาบน้ำ outdoor ไปอาบได้เหมือนกัน ตอนนี้เรากำลัง มุ่งหน้า ไปเส้นทาง ที่ เคยเป็นจุดฮอตก ไปเรื่อยๆ อุ๊ยโอ้ยเกือบลืม ตั้งนาฬิกาก่อน เดี๋ยวรอระบุ จี พี เอส แป๊บ โอเค เกือบลืมกดนาฬิกาพี่บุ๊ก ดูว่าขาลงจะกี่นาที ตอนนี้เราเริ่มแปดโมงครึ่ง วันนี้ขอให้ฝนจะตกแล้วกัน
อันนี้ไหนว่าเขา อะไรวะเนี่ย เออ ไอ สภาพอากาศ
อันนี้คือซากเฮลิคอปเตอร์
เขามีถังน้ำมันคาที่
อันนี้เป็นส่วนหางเหรอพี่
ครับผมส่วนเครื่องมันคือเละหมดเลย คาที่หนึ่งโรงพยาบาลหนึ่ง
เสียสองคนเหรอครับ
ครับ
สองห้าสามสามว่ะโอ้เป็นก่อนเกิดปิง แบบ
มีสแกน คิว อาร์ Code ให้ดูประวัติด้วย นี่คือเป็นส่วนหางของฮอ อยู่ใกล้ๆแคมป์อันนี้เลย
อ๋อสแกนได้สแกนดูประวัติ
เดินต่อ
ระวังลื่นมือนะครับทางแคบด้วย
วันนี้อากาศดีอยู่ชิวๆ
เสียงอะไร
ตรงลานโล่งๆน่าจะสวยนะพี่
ไอ้บอสกูบอกว่าไง
ทำไม
เออ มึงฟังสิ
อะไรวะ
เปิดเพลง
ไปไปก่อน
มึงกดเปลี่ยนบลูทูธดิ
ทะเลาะกันไปก่อน <laughs> อุ๊ย
กดเปลี่ยนบลูทูธ
อ๋อนั่นอ่างเก็บน้ำที่เราเห็นเมื่อวาน ข้างล่างฝั่งซ้าย
ไม่ได้เข้าหวาน
ทางลงก็ เป็นเส้นทางเดียวกับที่เราขึ้นมาเมื่อวาน ทางมันชื้นเฉยๆไม่มีฝุ่น เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ย
เก่ง
ตรงนั้นจะลื่นนะ ตรงนี้แหละ
นี่นี่สอนนี่
ตะกี้เกือบลื่นเลยทีนะตอนนั้น
โอ้โหตามติดๆเลย สุดยอดอะ ไม้มันพอปลอมจัด
มีหลักฐานนะกดถ่ายนะ ไปต่อ
Air Force One อ่ะ พี่แล้วกันว่า
ตัด โอเคเรามาถึงป่าสนแล้ว จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สวยที่สุด ใน เส้นทางระหว่างการเดินขึ้นดอยจง
ที่แม่งเสือกมีวออีก
โชคดีวันนี้ฟ้าเปิด ไม่มีฝน และแดดก็ไม่ได้แรงด้วย ขาลงก็ไปชิวๆเรื่อยๆเหมือนเดิม
ไม่น่าทำรอดมาแล้วไปเอาคืนนะให้รอดแบบเจ็บๆมาทุกคนเงี้ยนะ
แต่ตอนนี้ไม่รอดเลย
โอ้โหเหี้ยเหลือคนเดียว
พระเอกพระเอกก็ใกล้ตาย
หลอนเลย
ท้องร้องเฉยเลยว่ะ
อืม มาม่าไง
<laughs>
จะคิดอยู่ว่าจะถึงเที่ยงอย่างเงี้ย
อ๋อไอ้พวกนั้นน่ะ
เออ
ลอยอยู่
นี่เดี๋ยวเตรียมเกลือแร่มา
นี่แค่วิทยุยังแย่เลย
มันวิทยุไอ้พวกนั้นเลยได้ยินไม่ใช่
ต้อง boost energy หน่อยละแดดออกแล้ว
เหรอ ใช่ปะ ถ้ามันไม่วิทยุมันก็ไม่รู้ตำแหน่งหรอก อ้าวหินใหญ่ก็จะถึงแปดเหลี่ยมแล้วดิวะเนี่ย
ใช่ทีเดียวลงเนินนี้ก็ถึงแล้ว โอเคตอนนี้เราถึง หินใหญ่แล้ว เดี๋ยวแขวนเป้ พักรอทีมงานก่อน ใกล้จะถึงแล้วอีก ไม่ถึงสองโลก็ถึงข้างล่างแล้วเดี๋ยวตัดอีกที ตอนถึงเลยแล้วกันไป โอเคถึงแล้ว ถึงแล้วมาพร้อมกับพี่ต้อง
ที่เจ้าหน้าที่เขากำลังเดินตาม
ใช้ได้เลย
ใช่ครับพี่
เซลฟี่กันสองคนก่อนพี่แนวหน้า
มาสุดท้าย
ถึงแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนั่งรอแถวนี้แหละ
พวกสาว
โอ้
ซียู
โอ้ยอย่าเก็บอะไรบอกไป
ผมมานั่งกินไก่งวงรอกับพี่ต้องหมดสี่ตัวแล้วเนี่ย
ความทรงจำที่เหนื่อยๆไว้นี่แล้วกัน
<laughs>
แล้ว หกจุดห้า โล สวย
แต่ว่าต้องเดินอีกโลหนึ่งพี่ไปนู่น พอรถไม่มารับ เดินต่ออีกหน่อยนึง
แป๊บเดียว ปาดเหงื่อโชว์ไปที
สนุกเลย ไม่มีรถมารับ เดินต่อ ไปถึงแล้ว
ไปแล้วพี่ พอได้ปะ พอได้ปะ สบายพี่ต้องบอก
ถึงแล้ว อ้าวเฮียไม่มีป้ายเลยว่ะ นี่จุดเริ่มต้น
น่าจะเป็นซุ้มแรกเขา
ประตูสู่ดอยจง ยอด ถึงแล้ว
Yes
เหนื่อย
โอ้รถก็มีไม่เอาไปรับอะบุ๊กเนี่ย
ไป เสร็จแล้ว
สองคัน
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้ว กำลังจะไปรับเกียรติบัตรแล้วจะปั๊ม ตาอุทยานกัน ไป
นาคร มันชื่ออะไรนะ
ลายเซ็นเขาเป็นรูปปราสาทเลยนะ แล้ว
หนึ่งสองสาม รูปนะคะหนึ่งสองสามเป็นท่าค่ะหนึ่งสองสามโอเค
ครับขอบคุณมากครับผม
อันไหนใครยังไม่ได้ลงช้างคะ ป๊าดสีแท้ สามเลยเหรอ
ได้ใบประกาศแล้ว เดินทางต่อ